3 เรื่องชวนรู้ เตรียมตัวก่อนกู้ร่วมสำหรับคู่รัก LGBTQIAN+ 1. วางแผนการเงิน เริ่มจากการเปิดใจคุยเรื่องเงินกับคนรักให้ชัดเจน วางแผนว่าใครรับผิดชอบอะไร เก็บเงินกันเดือนละเท่าไหร่ และตั้งเป้าหมายการออม เช่น ค่าดาวน์ ค่าธรรมเนียม หรือเงินสำรองฉุกเฉิน การวางแผนร่วมกันแบบนี้ นอกจากช่วยให้ชีวิตคู่มั่นคงแล้ว ยังช่วยให้ธนาคารเห็นความพร้อมทางการเงินของทั้งสองคนด้วย 2. เคลียร์หนี้สินให้เรียบร้อย หากมีบัตรเครดิตหลายใบ หรือยังผ่อนสินค้าเยอะๆอยู่ ควรรีบเคลียร์หรือชำระให้ตรงเวลา เพราะประวัติการชำระหนี้คือสิ่งแรก ๆ ที่ธนาคารจะใช้ในการพิจารณาค่ะ 3. เช็ค statement ย้อนหลัง ธนาคารจะใช้ข้อมูลนี้ดูพฤติกรรมการใช้เงิน เช่น รายได้สม่ำเสมอไหม รายจ่ายเยอะไปหรือเปล่า มีการออมสม่ำเสมอไหม ซึ่งตรงนี้จะสะท้อนให้เห็นถึงความมั่นคงทางการเงิน และเห็นถึงความสามารถในการชำระหนี้ในอนาคตได้ค่ะ เตรียมตัวไว้ก่อนย่อมได้เปรียบมากกว่า และยังมีโอกาสทำให้การยื่นขอสินเชื่อ ผ่านการพิจารณาอนุมัติจากทางธนาคารได้เพิ่มขึ้นด้วย สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ SCB ได้ทุกสาขา หรือติดต่อ SCB สาขาถนนสุขสวัสดิ์ได้เลยค่ะ หรือพูดคุยกับพนักงานสาขาได้ง่ายๆ ไม่ต้องรอคิว ไม่ต้องรอสาย กับช่องทางใหม่ง่ายกว่าเดิม เพียง @SCBConnect
เลือกบริการยอดนิยม นัดปรึกษาเรื่องผลิตภัณฑ์ เลือกวัน และสาขาที่สะดวก เพียงเท่านี้ก็นัดหมายคุยกับพนักงานสาขาในทุกพื้นที่ทั่วประเทศแล้ว